ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย โครงการอู่ข้าวอู่น้ำ อิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด โดยความดำริของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี มีความปรารถนาอยากให้พระภิกษุสามเณร อย่าได้เป็นโควิด นอกจากนี้บุคคลที่อยู่ณภายในวัด อย่าได้ลำบากอย่าได้ทุกข์ยากเกี่ยวกับเรื่องการทำอาหาร ในการนี้วัดก็มีโครงการ จัดเลี้ยง ในยามเพลทุกครั้ง ปรารถนาให้ ทุกคนที่อยู่ในร่มไม้ชายคาวัดไตรมิตร อิ่มหนำสำราญดังกล่าวแล้ว โดยมีเจ้าภาพแต่ละวันแต่ละวัน ต้องขออนุโมทนาท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่าน ในวันนี้ ตรงกับวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ท่านเป็นเจ้าภาพคือ พี่คณะพรหรือคุณคณะพรเหลืองทองคำ ผู้หญิงใจใส โอบอ้อมอารีและมีศรัทธาเป็นที่สุด วันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นที่ทำยากมากเลยนะ หากว่าคนไม่เคยทำ แต่ละทำแล้วก็อาศัยความคุ้นชิน ทำให้อาหารทำให้ก๋วยเตี๋ยวมีรสชาติอร่อย ว่ากันว่า หลักในการทำก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นให้อร่อยนั้น ต้องมี
อบเชย
อบเชย
บ๊วยกั๊ก
ป่วยคัง
บ๊วยกั๊ก
ป่วยกัก
ลูกผักชี
ลูกผักชี
พริกหอม
พริกหอมต่างๆเอามาคั่ว ให้เกิดรสชาติแล้วห่อด้วย ผ้าขาวบาง เพื่อให้เกิดรสชาตินะ ทำให้ดีที่สุด สุดยอดที่สุด ทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องใส่ใจลงไป เรากินยังไง คนอื่นก็กินอย่างนั้น คนอื่นกินยังไงเราก็กินอย่างนั้น ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าเป็นสิ่งที่ตั้งใจทำให้ดีที่สุด ในนามของเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ขออนุโมทนาสาธุการ กับ คุณคณพรเหลืองทองคำยิ่งไปกระนั้น เจหลินสุนีพร อุดมกิจธนกุล ยามหยุดคาอะไรก็ต้องเอาเกี่ยวกับเรื่องของเบเกอรี่มาให้เสมอเสมอ หยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง ไม่เจอคนภัยไม่เจอคนพาลเจอแต่นักปราชญ์บัณฑิต สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง พระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษาสตูมาวินาศสันตุอายุวโนสุขังพระลัง